เออล่ะลูกๆ มีใครสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า แตกยังแตกยังเออแตกแล้วโอเค มาไหนๆฉันก็เจอคุณสามีอีกรอบนึงแล้วก็ รอบนี้ฉันจะปฏิสัมพันธ์กับเธอให้ได้ฉันจะไม่ปล่อยเธอแน่นะอีลูซิโนมานี่เร็วลูกมาเร็วช่างหัวตัวอื่นไปก่อนตอนนี้กูจะหาผัว มาเนี่ยมาเร็วลูกมาเร็วจงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ้าวอยู่ตรงนั้นจริงด้วย มาเร็วลูกมาเร็วมาหาพ่อเลยลูกมาเร็วมาเร็ว ขอฟาดหน่อยนะพ่อ นี่แน่ เห็นไหมแม่ มันหนีไปแล้วอะ อย่าเรียกมันสิลูกนั่นพ่อมึงนะ เอามาไปกัดกันเร็ว โอเคดีมากแล้วใครมาสาดอะไรใส่ฉันแล้วเนี่ย แม่เดี๋ยวหนูจะตามไปนะ มานี่เร็วเออเออจ้ะ อีลักกี้จำไว้นะที่ฉันจะมาแก้แค้นทีหลัง นี่อยู่ไหนนี่อย่าหนีไปนะ มันนี่ เออเอออะไรเนี่ยฮ่าฮ่าดอยลาวนี่ แหมมัน skill มันเกลียดจัง แม่หนูดักทางมาแล้วหนูจะตีมันนะเอื้ออะตีไม่โดน อีดอก
เกมยิ่งหมาหมาอยู่
นี่แน่มานี่อย่าหนีไปนะเออนี่แน่ฮ่าฮ่าหนูตีได้แล้ว แต่หนูจะไม่จับลงนั่งเก้าอี้นะหนูจะปล่อยเพราะหนูรักของกูอีเด็กผี รับรักได้หรือยังอ่ะฉันเปิดท่านะอ่ะอ่ะฉันโค้งเธอแล้วฉันโค้งอ่ะตริ้วแล้วตริ้วแล้วอ่ะตริ้วแล้วอ่ะโค้งอีกรอบหนึ่งโค้งอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฉันจะปล่อยนะ มา นี่แน่3และ4จะตกไหมเย้ตกแล้ว อ่ะตริ้วไหมตริ้วไหมโอเคตริ้วโอเคดีมาก เก่งมากเย้สร้างปฏิสัมพันธ์กับลูซี่ได้แล้ว เอออ้า นางส่งหัวใจให้ด้วย love สุดๆรักนะ เมื่อกี้นะอ่ะทำไม อ้ายปล่อยก็ได้อีดอก ปล่อยไปก่อนถือว่าผัวขออ่ะนะ พอกันที่ใครบังอาจที่มารังแกลูกสาวฉันแกจะต้องตายมาอีลักกี้กูจะฆ่ามึง มาเอาหมาไปกัดก่อนกัดโหนงมาเลยลูกมา นี่แน่มา เมื่อกี้มันทำหนู มันทำใครวะทำหนูหรือแฝดหนูวะ มานี่นะอีลักกี้นี่อ้าว มันพังไม้ใส่หนูโดยไม่ได้รับอนุญาต มันต้องโดนโรสทอยจกกี มึงมานี่อีลักกี้เออมันพับไม้อีกแล้วอะมานี่อีเธอเออมันพับไม้อีกแล้ว อีแม่แต่ไม่เป็นไรหนูตีมันได้แล้วอีลักกี้นะพับไม้แบบนี้นะทำลายปศุสัตว์แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะกับการพับไม้มานี่นะอีลักกี้ หักมันอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะหาไม่เจออ่ะอยู่ไหนละ อ่ะนี่ไงมันอยู่นี่เองมากัดโหนกมันอ่ะ อีจันดาน ใครบังอาจมาพันยาแถวนี้ ไม่กลัวติดเชื้อชิมแปนซีนีบานานีนีกันเลยเหรอ มากูขอสับสักนิดนึงมาอีลักกี้ไหนๆมึงก็อยู่นี่ละกูจะไม่ฆ่าใครยกเว้นอีลักกี้นะมึงทำกูอ่ะ นี่นะครับทุกคนข้อเสียของการเล่นแม่งูก็คือ มันจะวับผิดวับไปอยู่ตรงนี้แหละ สมกูตีได้ละกูตีได้ละกูตีมึงได้แล้วกูตีได้ละ โอเคตอนนั้นก็พาลักกี้ไปนั่งเก้าอี้จรวดแบบนุ่มๆนะ เราจะพาลักกี้ไป กับคฤหาสน์อ่ะอีดอก พากซะเยอะเลยกูเหนื่อยมากเลยอะ เอาล่ะลักกี้เธอจะไม่ได้ไปไหน มาก่อนที่เธอจะไป ขอสาบก่อนก็แล้วกันเผื่อมีตัวมาช่วย มาสาบไปตรงนี้แหละมาเร็วอ่ะลูกขี้กากของฉันเออล่ะไหนๆก็จับลักกี้มัดไว้แล้วจะมีใครมาช่วยนางอีกไหมเอาเป็นว่า ไปหาลูซี่ดีไหมนะ
Do not stop it! I have never in my life juggled them balls like this. When my mother said that this is because she loves me. I was fucking ass. We were all fucking ass. How dare you?
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า เอ้า อีบ้า
บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะแค่แสงไฟฉายแค่นี้มันจะทำอะไรฉันได้เหรอดูแสงไฟฉายขึ้นแล้วก็ลงเนี่ย
ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นค่ะ
อีดอกขำโจ๊กเกอร์ฉากนี้ว่ะนางจะปาจรวดใส่ฉันแต่ฉันวางลักกี้ก่อนนางเลยปาไม่โดน
When my stop it! Because she loves me.
แม่งหลบได้ด้วยไม่เป็นไรฟี่ยังมีสาวน้อยอยู่จงผิวปากทำงาน ฮีคอปเตด ตายละอีดอกสรุปยังไงกันเนี่ยฉันตอนแรกฉันว่าจะทำคลิปแบบว่าแบบหวานๆกับลูซิโนกับยิดราไหนๆมันเป็นคลิปที่ฉันมาไล่ฟาดลักกี้ได้เลยเนี่ย นี่แน่เดี๋ยวตรงนี้ก่อนส่วนพวกเธอสองตน
ก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะคะ
ปากดีมิสแกน มิสแกน มิสแกน
อ้าวอีดอกใครจุดเครื่องวะลูซี่เหรอแล้วกูจะตกใจอะไรก่อนดีระหว่างลูซี่จุดเครื่องกับกูตีลักกี้ได้วะไหนบอกแม่งูเป็นตัวตีสั้นไง มา ไหนๆก็มาแล้วอีลักกี้ช่างเถอะไป ปล่อยลักกี้ไปก่อนเพราะตอนนี้ฉันจะไปหาลูซี่ดีกว่า เออละลูซี่อยู่ไหนจ้า ลูซี่ลูซี่อยู่นี่ไหมลูกลูซี่ลูซี่มาเร็วลูซี่ เอออยู่ตรงนี้จริงด้วยมาเลยลูกมาเลยสวัสดีบิดามึงหน่อยลูก <laughs> ลูซี่ไม่ต้องหนีไม่ได้มาตีเธอลูซี่ลูซี่ใจเย็นก่อนลูซี่ตริ้วแล้วตริ้วแล้วลูซี่ ลูซี่เนี่ยฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้มาตีเธอฉันแค่เป็นห่วงเป็นใยเธอนะลูซี่ มาลูซี่ กับคฤหัสถ์นั้นแล้วพวกเราก็จะ ได้ จัดเต็มกันแน่คืนนี้ลูซี่จำคำที่ฉันพูดไว้นะ แกแห้งแน่ไปดูดวงกับแม่หมอแล้วเลยรู้
อะปึ้งตาเต็มเฮ้ย
เตรียมเลย เต็มปากเต็มคำแน่นอน มูมามกันเลยล่ะ
ไปเถอะพ่อมีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกนะ มา เหลือแค่อีนั่น อีลักกี้มึงไม่ทนกับมึงจริงๆ มันอยู่ไหน อีลักกี้อย่าให้ฉันเจอนะฉันจะเอาโรสทาร์ติลแกเบอร์หนึ่งอยู่นี่แสดงว่าอีลักกี้ก็อยู่นี่ มา อีลักกี้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงมึงตายแน่มึงตายแน่อีดอกอีลักกี้มา เดี๋ยวฉันจะฌาปนกิจให้อีลักกี้บิยอนเซ่เออ เลิศมา เอายอมแพ้ <laughs> ไล่ฟาดแต่ลักกี้อะเนาะน้องยอมแพ้อะจำเถอะเอาเป็นว่าถึงเราจะพ่ายแพ้หมดรูปก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็ได้เจอคุณสามีแล้ว อิ่มใจสุดๆ